สวัสดีครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆกันนิดนึงนะ พอดี สอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับสำหรับ พระรุ่นนะครับนี่ ที่ระลึกกฐินหมื่นหินปี 2568 นะครับ3อรหันต์มหาลาภนะครับ ซึ่งผมไลฟ์ไปวันก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ที่แกะเนี่ย ลูกค้าสนใจมากเลย ผมก็จะมาแกะเพิ่มนะครับ ซึ่งเหลืออยู่เป็นบางส่วนนะครับ เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งซีลเดิมและแกะนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านเนี่ยอยากได้เป็นครบเซตก็เลยบอกให้ผมแกะนะครับ ก็เดี๋ยวผมแกะให้นะครับ มีบางท่านรอบที่แล้ว อยากได้พระปิดตานะครับ บางท่านอยากได้ พระอุปคุตแล้วก็บางท่านก็อยากได้พระศิวลีนะครับ ซึ่ง ไม่เหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้เลยแต่ในทุกองค์เนี่ยเขาจะมีฝัง มวลสารทุกองค์นะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นวัดจัดสร้างด้วยนะครับเขาบอกว่า ด้านหลังเนี่ยฝังมวลสารและไมโครชิปนะครับ เป็นพระพิมพ์ลุ้นเนื้อเขาก็ไม่ได้การันตีนะครับ ว่า1ลังเนี่ยเขาจะมีอะไรบ้างนะครับ เป็นใบรายการนี้เป็นใบรายการรวมมานะครับนะฮะนี่ด้านหลังจะเป็นไมโครชิปแบบนี้นะครับนี่ นะครับนี่นะฮะ นี่ ด้านหลังจะเป็นไมโครชิปแบบนี้ จะแบ่งเป็น3พิมพ์นะครับ ทั้งหมดจะมีพิมพ์ พระศิวลีแล้วก็ พิมพ์พระอุปคุตนะครับ แล้วก็พิมพ์พระปิดตาหรือว่าพระสังกัจจายนะนะครับ นะฮะ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมไล่แกะเลย เดี๋ยวผมจะแกะสัก20องค์นะครับ ที่เหลือเผื่อเพื่อนๆอยากได้ซีลเดิม นะครับอ่ะ พอดีลูกค้าอยากได้แกะแล้วหลายท่านนะครับ บางท่านเนี่ย ชอบพระปิดตานะครับ บางท่านชอบพระอุปคุต บางท่านชอบพระศิวลีนะครับแม่แต่ละคนนี่ชอบไม่เหมือนกันเลยนะอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเปิดให้เลย ดูที่ผมจะโชคดีได้รายการไหนบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาแกะให้ดูสัก บางส่วนนะครับเพราะเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ก็จะเก็บลุ้นไว้สำหรับท่านที่ชอบลุ้นนะครับนี่ฮะกล่องเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะสีดำนะอ่ะ โอ้โหนี่ครับ เป็นปิดทองปิดตานะ นี่ แม่โอ้โหนี่มวลสารเพียบนี่เป็นรายการนี้นี่เป็นรายการที่5รายการนี้หลายๆท่านก็ชื่นชอบนะครับก็มาก่อนได้ก่อนนะครับ โทรหรือว่า add ไลน์นะครับ0842879141นะครับถ้าเป็นซีลเดิมเนี่ยผมขาย500พร้อมส่งนะครับแล้วก็ถ้าเป็น แกะแล้วเนี่ยราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับอันนี้สร้าง 2,000 องค์เขาบอกว่าเป็นเนื้อผงแร่ทองแดงเถื่อน นี่ นี่ เป็นปิดทองเต็มแผ่นนะครับนี่ อยู่ที่หมายเลขอะไร โอ้นี่ครับมวลสารนี่โอ้โหนี่ครับด้านในเนี่ยเขาจะเป็นนี่ครับเป็นแผ่นนะเขาเรียกอะไรนะ ไมโครชิป ไมโครชิปด้านในนะครับนี่ เดี๋ยวเขาคงมาเฉลยอีกทีนะครับว่าจะดูยังไงได้บ้างนะสำหรับไมโครชิปทำอะไรได้บ้างนะครับนี่มีต่อโค้ดนะครับองค์นี้หมายเลข158นะครับนะฮะหลวงปู่ศิลานะครับนี่ เป็นพระปิดตานะครับปิดทองด้วยนี้ ลูกค้าสั่งไว้หลายท่านนะครับ พระปิดตามั่งพระสังกัจจายมั่งก็เลยแกะให้เลยบางคนก็อยากได้3พิมพ์ครบเซตนะครับก็เดี๋ยวก็มาเลือกกันไปนะครับ ถ้าอยากได้ซีนเดิมก็ยังมีแบ่งปันนะครับซึ่งเหลือไม่เยอะแล้วเนาะ วันนี้คนที่จองไปวันที่แล้วเนี่ยผมส่งให้แล้วนะครับเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยที่ไปรษณีย์ปิดนะครับ มา ส่งให้แต่เช้าแล้วครับส่งเลขพัสดุให้เรียบร้อยแล้วนะครับในไลน์นะครับ โอ้เฮ้ยโอ้โหเป็นเซตเลยมั้งเนี่ย แม่ โอ้โหนี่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  นี่เป็นเซตอีกแล้ว รอบที่แล้วผมได้พระอุปคุตหรือพระปิตาไม่แน่ใจนะ องค์นี้ได้อะไร นี่เป็นพระ ฉิมพลีเนี่ยพระฉิมพลี นี่ครับเป็นพระฉิมพลีเนื้อผงแร่ทองแดงเถื่อนปิดทองนะสร้าง 2,000 องค์ แม่เลขอะไร เลข286ด้วยแม่นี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 ่ โอ้นี้ฝังมวลสารเต็มกริบเลยนะครับนี่วัดจัดสร้างนะครับนี่ฮะพระฉิมพลี นี่โอ้โหนี่ครับ มีบาทนะครับ นี่มีกาน้ำนะครับ พระฉิมพลี นี่ฮะ ที่ระลึกกฐินปี 2568 หลวงปู่ศิลานะครับ ออกวัด พระธาตุหมื่นหินนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ อ่ะไปรายการต่อไปนะครับ ถ้าได้สนใจรายการไหนก็ทักทายกันมานะครับถ้าซีนเดิมก็500พร้อมส่งส่วนแกะเนี่ยแล้วแต่นะครับว่าผมจะได้รายการไหนบ้างครับถ้าเป็นตะกรุดทองคำก็จะราคาขึ้นไปหน่อยนะครับ อ่ะมา สวัสดีทุกท่านนะครับ ป๊าบอุ้ยเป็นตะกรุดเงินคู่โอ้โหรายการดีๆก็ยังอยู่อีกเยอะนะ นี่ตะกรุดเงินคู่เป็นปิดตานะครับ นี่ปิดตาตะกรุดเงินคู่ นี่ ตะกรุดเงินคู่นะครับนี่ตะกรุดเงินคู่ นะฮะ โอ้โหเลข8อะไรเอ่ย984นะครับนี่ มวลสารเพียบเลย นี่ 984นะตะกรุดเงินคู่สร้างกี่องค์ นะครับ ตะกรุดเงินคู่ พระปิดตาตะกรุดเงินคู่ หวัดดีพี่เดชพิชัยครับผม และเนื้อผงแร่เงินล้านนะครับนี่สร้าง 1,000 องค์เท่านั้นครับแม่อ่ะไปกันต่อนะครับ รุ่นนี้ลูกค้าอยากได้หลายพิมพ์นะครับเดี๋ยวผมจัดให้เลยแม่นี่ โอ้โหตะกรุดเงินเดี่ยวอีกมั้งเนี่ย โอ้รายการดีๆยังอยู่อีกเยอะเลยนะ รายการไหนเนี่ยเดี๋ยวผมดูดิ เนื้อมันเข้มกว่าเนาะ เนื้อเข้มกว่า สวัสดีทุกท่านนะครับแหม่มาแกะเพลินๆนะครับ นี่เลยนี่เลยนี่เลย ท่านใดเอาไปแล้วท่านใดได้ไปแล้วแกะแล้วสงสัยยังไงดูตามใบได้นะครับค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับนี่ เนื้อผงว่านเสน่ห์จันทร์ นี่ เนื้อผงว่านเสน่ห์จันทร์เขาบอกว่า เสน่ห์จันทร์ทั้ง8เนาะนะเสน่ห์จันทร์ทั้ง8ฝังตะกรุดเงินเดี่ยวสร้าง 1,000 องค์แม่นี่ โอ้โหนี่ ว่านเสน่ห์จันทร์ซะแล้ว หมายเลข592นะครับ592นะครับ ตะกรุดเงินเดี่ยวนี่ครับ ตะกรุดเงินเดี่ยวแม่นี่592โอ้โหนี่อันนี้เป็นมวลสารนะครับนี่เป็นมวลสารติดตรงมือ ครับพี่เดชพี่ชัยเดี๋ยวทักมานะครับเดี๋ยวทักมานะครับสนใจรายการไหนก็แคปมานะครับรายการราคาไม่เท่ากันนะครับ อ่ะ แคปมานะแคปรายการนี้ส่งมานะครับนี่ เห็นไหมคือหลายๆท่านนะครับ อยากได้พระสังกัจจายบางท่านอยากได้พระอุปคุตนะครับผมก็นี่ครับเลยเขาบอกว่าให้ผมแกะผมก็เมื่อวานคุยกันหลายๆท่านแล้วลูกค้าบอกเอ้ยเต้ยแกะเลย จะได้ครบ บางท่านก็อยากได้ครบทั้ง3พิมพ์แค่นั้นเองนะครับบางท่านก็อยากได้พิมพ์เดียวเดี๋ยวผมก็เลยวันนี้มาแกะให้ดูเลย แกะให้เลยจะได้เลือกกันถูกนะแล้วก็ค่อยเลือกมาโอ้โห พระสังกัจจายเพียบเลยนะอันนี้เนื้ออะไรนี่ อย่างเงี้ยถ้าไม่มีตะกรุดเนี่ยผมเอา500นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย500นะ เนื้อผงธูปโอ้โหนี่ เนื้อผงธูป เขาเขียนว่า7มหาวิหาร8มหาปราสาท9มหาธาตุโอ้โห นี่ เนื้อผงธูปอะไร เนื้อผงธูป อ่านด้วยกันเลยนะ7มหาวัด8มหาปราสาท9มหาธาตุสร้าง 5,500 องค์ อ๋อนี่จำนวนการสร้างจะเยอะสุดนะครับแต่นี่ครับเข้มขลังสุดๆนะ องค์นี้หมายเลข 2535แม่พ.ศ. เกิดใครนี่ครับพลาดไม่ได้เลยนะของผมนี่ฉิวเฉียดนั่นเลยไปเยอะเลย <laughs> ใครเกิด2535นี่ต้องมาเอาเลยนะของผมเลยไปนิดเดียวนะ2535นะครับนี่ นี่โอ้โหมวลสารนะครับเพียบเลยเห็นไหมสีส้มๆนะครับจะเป็นแผ่นไมโครชิปนะเห็นไหมฮะสีส้มๆตรงนี้เนี่ย แต่ถ้าไม่ส้มๆไม่ใช่นะพอแผ่นไมโครชิปปุ๊บแล้วก็วาง ด้วย มวลสารนะครับโอ้โหมวลสารนี่ไม่ต้องห่วงรุ่นนี้เพียบเลย นี่ครับ อ่ะไปครับ เดี๋ยวผมแกะให้สัก ส่วนหนึ่งแล้วกันเนาะเหลือเป็นลุ้นบ้างเผื่อเพื่อนๆไปลุ้นเล่นบ้างนะ ฮึบ แม่แล้วตะกรุดทองคำยังอยู่หรือเปล่า เมื่อวานได้ไปองค์โชคดีมากเลยไปซะแล้วโอ้โหสีดำจริงด้วย สีดำจริงด้วยตะกรุดทองคำแล้ว โอ้โหตะกรุดทองคำคู่อีกแล้ว มาอีกแล้ว นี่ทำไมพิมพ์เดียวกันเนาะคราวที่แล้วผมก็ได้สีดำเหมือนกันเนาะ โอ้โหไม่รู้ลังนึงมีกี่องค์แล้วเนี่ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ครับ เป็นอะไรเอ่ยพิมพ์เดียวคราวที่แล้วที่ผมได้เลยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะออกไปแล้วด้วยลูกค้าแบ่งไปแล้ว โอ้มีคนสั่งเยอะด้วยอันนี้ เนื้อผงโคตรเหล็กไหลเขา อึมครึมเขาอึมครึมเนาะ เขาอึมครึมเนื้อผงโคตรเหล็กไหลเขาอึมครึมฝังตะกรุดคู่ทองคำบางสะพานสร้าง300องค์ แม่ท่วมอีกแล้วผม นี่ครับตะกรุดทองคำยังอยู่นะ น่าจะมีหลายองค์แน่เลยนี่ โอ้โหนี่สององค์เหมือนกันเลยนะเขาไม่ได้บอกนะครับว่าลังหนึ่งใส่มากี่องค์นะ แต่ที่ผมเปิดเจอเนี่ยเป็นองค์นี้เป็นองค์ที่สองแล้วนะ โอ้โหหมายเลขโอ้โหเลขเรียงว่า231นะครับนี่ โอ้นี่เห็นไหมข้างหลังเขาจะเขียนมีแผ่นไมโครชิปเขาเรียกแผ่นอะไรนะ แผ่นไมโครชิปเห็นไหมเห็นไหมสีส้มๆเนี่ยครับแล้วก็วางนี่อันนี้จะเห็นไปเลยฮะเป็นวงๆเห็นไหมครับนี่ครับเป็นแผ่นไมโครชิปซึ่งเขายังไม่ได้บอกนะครับว่าเราจะต้องไปใช้แอปพลิเคชันอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเขาคงแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมถ้าได้รับ ข้อมูลปุ๊บเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยนะครับนี่ฮะไมโครชิปนะครับนี่แม่โชคดีจริงๆได้องค์แล้วโอ้โห แม่วันนี้ลูกค้าให้แกะหลายคนนะผมชอบจังเลยแกะนี่ผมชอบนะ แม่ นี่ เขาบอกมาอย่างนี้นะสวัสดีทุกคนนะครับ ฝังไมโครชิปทุกองค์เห็นไหมฮะนี่ งานวัดจัดสร้างด้านหลังฝังมวลสารและไมโครชิปคละพิมพ์ลุ้นเนื้อแต่เขาไม่ได้บอกนะลังหนึ่งจะมีกี่องค์อะไรบ้างนะครับนะฮะ ผมนี่ได้เต็มลังมาแต่เปิดเนี่ยเจอ2องค์เข้าไปแล้ว อ่ะมา โชคดีจริงๆเลยแต่ดันเป็นพิมพ์เดียวกันนะไม่ใช่คนละพิมพ์นะ ก็แสดงว่าเขาคละกันมานะ อ่ะ ฮึบ โหถ้าสีดำนี่ตะกรุดทองคำมีแล้วสีดำมีเฉพาะตะกรุดทองคำนะรุ่นนี้นะ เฮ้ย ไม่ใช่นะเป็นเนื้อผงธูปเนาะเป็นเนื้อผงธูป เฮ้ยเบอร์สวยด้วยเบอร์18โอ้โหเบอร์2หลักนะครับแม่เบอร์18ด้วย เบอร์18ด้วยแม่นี่ เนื้อผงธูปสร้าง 5,500 เนื้อเบอร์2หลักเนี่ยจริงๆเขาต้องอัพราคามานะแต่ไม่เป็นไรนะในไลฟ์นี้ใครอยู่นะครับแคปรูปแล้วก็ add ไลน์ผมมานะผมให้500บาทพร้อมจัดส่งนะครับให้500บาทพร้อมจัดส่งนะเบอร์18นะเบอร์18นะครับรวมได้9ด้วย2หลักนะครับ นี่ครับ แคปมาแล้วก็ add ไลน์ผมมานะผมให้คนแรกที่ add ไลน์ผมมานะครับผมให้500พร้อมจัดส่งเรียบร้อยมีบริการเก็บเงินปลายทางเรียบร้อยนะครับอ่ะไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อ แต่ว่าจะแกะสักหน่อยนะผมใส่แกะไปเรื่อยๆนะชอบสนุกแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ โอ้นี้หลายๆท่านให้ผมแกะนะครับโทรมาผมก็อ่ะโอเคเดี๋ยวนี้ผมแกะให้เลย อยากได้หลายพิมพ์ไปครบๆนี่ผมยังไม่เจออุปคุตเลยนะเนี่ย อ้าวโอ้โหไม่เจออุปคุตมาทันทีเลยแม่มีพี่คนนึงสั่งอุปคุตนะ ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะครับ นี่ครับ แม่นึกถึงอุปคุตอุปคุตก็มาเลยนะโอ้โห นี่ครับพระอุปคุตนะ นี่ พระอุปคุตนะครับนี่ ฮึบ เบอร์4908นะครับนี่4908พระอุปคุต แม่นี่4908เขาสั่งไว้เดี๋ยวผมเก็บให้พี่ก่อนนี่อ่ะ ไปละหนึ่ง อ่ะ มาลุยกันต่อนะ ซีนเดิมเดี๋ยวผมเหลือไว้หน่อยนึงนะครับแกะนี่ลูกค้ารู้สึกสนใจแกะกันเยอะนะรุ่นนี้นะเพราะความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ปึ๊บ เป็นสีขาวนะ เป็นสีขาวนะ เป็นสีขาวอะไรเอ่ย นี่เป็นเนื้อ รายการที่7นะครับ เนื้อผง ปัทมังนะ เนื้อผงปัทมังเขา300ยอด ผสมน้ำนมควายพรหมจรรย์นะครับโรยแร่เพชรหน้าทั่งสร้าง 2,500 องค์แม่นี่ โอ้โหเพชรหน้าทั่งนี่ครับเป็นจุดๆนี่ครับนี่ครับเพชรหน้าทั่งจะเหมือนนี่ครับคล้ายๆกากเพชรนะครับนี่เงาแวบเลยนะครับนี่เพชรหน้าทั่งนะฮะเห็นไหมฮะ จะไม่ดำนะครับมันจะมีเงาในตัวนะนี่ครับแวบแวบแวบเลยนะเห็นไหมฮะนี่ฮะแวบแวบแวบเลยนะตรงข้อมือเนี่ยฮะ นี่ โอ้โห เฮ้ยเลขสวยด้วย678นะครับโอ้โหหุ้นขึ้นทันทีเลยครับแม่นี่678เลขเรียงนะครับนี่678เลขเรียงองค์นี้ผมเอา 1,000 บาทนะครับแม่อ่ะไปกันต่อนะครับ นี่ อุ้ยพระอุปคุตอีกแล้ว เนื้ออะไร อ๋อเป็นเนื้ออันนี้นะ พระอุปคุตอีกแล้ว นี่ครับเป็นเนื้อปัทมังเขา300ยอดผสมน้ำนมควายพรหมจรรย์โรยเพชรหน้าทั่งสร้าง 2,500 องค์ เลขอะไรโอ้โหสวยกริบเลยนะหมายเลข600นี่ครับ ตอกโค้ดตรงนี้นะครับนี่ใช้ตอกนะหมายเลขก็ใช้ตอกนะครับนี่ ใช้ตัวเลขจิ้มลงไปนะครับนี่ อันนี้เห็นนี่ครับชิปนะครับเห็นไหมส้มๆเนี่ยเป็นชิปเส้นๆนะนี่ เป็นชิปส้มแล้วก็ มวลสารอุดเต็มเลยนะโอ้โหนี่ครับ ที่ระลึกกฐิน68นะครับนี่ อ่ะไปกันต่อครับ พระอุปคุตนี่หลายๆท่านสั่งมาเยอะเลยนะแกะแค่ส่วนหนึ่งนะ กี่องค์แล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9เดี๋ยวต้องเก็บซีนเดิมไว้ ให้เพื่อนๆได้ลุ้นบ้างนะ นี่ ปึ๊บ เฮ้ยเป็นเนื้อเขียวนะโอ้นี่เนื้อเขียวนะ เนื้อเขียวยังไง อ๋อเป็นพระ ฉิมพลีเนื้อเขียวเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกเนื้อแร่ประหลอดเงินไหลมานะครับนี่ อ๋อไหลเงินพระบาท ไหลเงินพระบาทภูควายเงินแช่น้ำมนต์ จำนวนการสร้าง 2,500 องค์นี่ โอ้โหนี่ครับ หมายเลข845นะ รุ่นนี้ ผมเห็นสวยหมดเลยนะยังไม่เห็นกระเทาะเลยนะครับนี่ โอ้845นะ อ่ะ ไปกันต่อครับ แม่โชคดีได้ตะกรุดทองคำพิมพ์เดิมเลย มีคนสั่งอยู่แล้วนะครับ ปึ๊บ อะไร เป็นอะไรโอ้นี่ได้3องค์แล้ว อะไรอ่ะ เขาเรียกเนื้ออ๋อเนื้อ7มหาวิหารเนื้อผงธูป7มหาวิหาร7มหาวิหาร8มหาปราสาท9มหาธาตุโอ้โหชื่อดีมากเลย นี่ หมายเลข1767แม่นี่ครับ โอ้โหมวลสารสวยนะ อย่างนี้500 บาทพร้อมจัดส่งนะครับอ่ะไปกันต่อนะ นี่ผมได้รายการตะกรุดเงินตะกรุดทองคำคู่หนึ่งตะกรุดทองคำตะกรุดเงินหนึ่งแล้วก็ตะกรุด คู่เงินเงินคู่หนึ่งอย่างละองค์นะนอกนั้นก็จะเป็นรายการปกตินะครับนี่ ยังเป็นเนื้อผงธูปอยู่นะ7มหาวิหารโอ้โหนี่ปูนนูนขึ้นมาเลยนี่ หมายเลข340อันนี้นูนขึ้นมาเลยนะ แม่นี่ โอ้โห อ่ะไปกันต่อ เนื้อนี้จะเยอะหน่อยโอ้โหนี่นูนเลยนะเนี่ย อันนี้นูนเลยนะนี่ นูนเลยนะครับนี่ อันนี้แบนเห็นไหมอันนี้นูนขึ้นมาเลยโอ้โหเยอะอันนี้มวลสารเพียบเลย อ่ะ ปึ๊บ เนื้ออุ้ยได้ตะกรุดเงินคู่อีกแล้ว โอ้โห แม่ เนื้ออะไรเนี่ย เนื้ออะไร ผมน่าจะใส่มาเยอะเหมือนกันนะ นี่ เนื้อผงแร่เงินเกาะ แร่เงินล้านเกาะล้านฝังตะกรุดเงินคู่ 1,000 องค์ จำนวนสร้าง 1,000 องค์นะครับนี่ตะกรุดคู่ ก็เป็นรายการยังไม่เจอว่าเนื้อนี่เลยนะเสน่ห์จันทร์เนาะ เบอร์907นะครับเบอร์907อ่ะไป เนื้อนี้ผมยังไม่อยากผมอยากได้เหมือนกันนะ เนื้อผงจินดามณีนี่ยังไม่เห็นเลยนะ ได้เกือบครบทุกอันแล้ว เหลือผงอ้าวผงจินดามณีต้องมา อันนี้แล้วกัน แม่ ฮึบ โอ้โหปิดทองอีกแล้ว เป็น ปิดทองเป็น พิมพ์ปิดตานะพระสังกัจจายปิดตาด้วย แม่ เลขอะไร624นะครับแม่นี่624นะครับ โอ้นี่ก็สวยนะอ่ะไป แม่ปิดทองนี่สวยจัง เริ่ม add ไลน์เข้ามาแล้วครับเดี๋ยวผมลงไลน์จะตอบให้ทีละท่านนะครับ เริ่ม add มาแล้ว สักครู่นะครับเดี๋ยวผมตอบให้นะ โอ้ยยังเป็นเนื้อผงธูปนะครับ ยังเป็นเนื้อผงธูปนะครับ ก็สวยทุกองค์นะบิ่นไม่มีบิ่นไม่มีกระเทาะเลยเพราะว่ากล่องเขาค่อนข้าง support อย่างดีนะครับนี่มาพอดีเลยนะแล้วก็มีนะ กันกระแทกอย่างดีนะ อ่ะ ไปกันต่อนะ บางท่านก็อยากสะสมให้ครบ3พิมพ์เนาะ นะครับ ไม่ใช่นะ เป็นเนื้อสีขาวเขาเรียกเนื้ออะไรปัทมัง ปัทมังเป็นพระสังกัจจายนะโอ้ผมได้พระสังกัจจายเยอะนะ นี่เนื้อปัทมัง เขา300ยอดนะครับ หมายเลขอุ้ยเลขสวยด้วย991นะครับนี่แม่นี่ อ่ะไปกันต่อ กี่องค์แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะแกะสัก20เหลือไว้สักหน่อยนะครับ 1 2 3 4 5 6อ่ะ เดี๋ยวเหลือไว้สักหน่อยนะ ปึ๊บ อย่าบอกนะเนื้อตะกรุดทองคำต้องมาสีดำโผล่นี่รู้เลยเนื้อเงินเนื้อตะกรุดทองคำ ยังเป็นเนื้อเขียวนะเอ้ย เลขสวยป่ะเนี่ย เลขสวยป่ะเนี่ยเป็นพระฉิมพลีนะหรือว่านี่ครับ1188นะครับแม่เลขสวยนะครับพระฉิมพลีนะ สีเขียวเหนียวซับเลยนะ นี่ เขาเรียกเนื้อแร่ประหลอดเงินไหลมานะครับแม่นี่ครับตรงตามพระฉิมพลีเลยนะ อ่ะไปกันต่อนะ ชอบไม่เหมือนกันนะครับรุ่นนี้ บางท่านชอบพระสังกัจจายบางท่าน ชอบพระอุปคุตนะครับบางท่านก็ชอบ พระฉิมพลีนะ ฟึบ เนื้ออะไรโอ้นี่หมาเนื้อนี้หลายองค์แล้วเนี่ย อ๋อ หมายเลขอะไร หลังนี้ได้ปิดตาเยอะนะ4115นะครับนี่4115นะครับ พระสังกัจจายนี่ อุ้ยมีแร่อะไรโรยด้วย โอ้โหนี่มีแร่ติดมาด้วยนะแม่นี่ มีมวลสารติดมาด้วยนะ แม่นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวอีกสัก 2-3 องค์นะไป ลูกค้าแอดไลน์มาเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวผมตอบกลับนะครับเดี๋ยวรอลงไลน์นิดนึงนะครับ อ่ะ ฮึบ เป็นเนื้อขาว ผงปัทมังนะครับนี่ พระ ฉิมพลี นะครับนี่ พระฉิมพลี อุ้ย หมาย นึกว่า168นะ816นะครับความหมายเดียวกันนะครับแม่นี่816นะ แม่ องค์นี้ผมเอา500 บาทพร้อมส่งนะครับท่านใดสนใจทักมาเลยนะผมให้ในไลฟ์นี้นะ เลขนี้จริงๆมีคนเล่นกันอยู่นะครับนะฮะนี่อ่ะมี2หลักอันนี้แล้วอ่ะไป อีกสักองค์2องค์พอแล้วนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆเก็บไว้ลุ้นมั่งนะ นี่ จะหมดอยู่แล้ว ปึ๊บ ออกจากวัดรุ่นนี้ก็350 บาทแล้วนะครับ โอ้โหรายการนี้เยอะจริงเว้ย1759เลขสวยนะเนี่ยรายการนี้เยอะนะเนี่ย ได้มา5องค์แล้ว6แล้ว อ่ะขออีกองค์แล้วกันนะ1 2 3 4 5 6แล้วอันนี้6อะไรดี เฮงเฮงปึ๊บสีดำต้องมาแม่อยากได้จินดามณียังไม่มาเลยนะ แม่ ถ้าได้จินดามณีมานี่หุ้นขึ้นเลยจินดามณีต้องมา โอ้โหเหมือนเดิมนะครับแม่ ยังเป็นโอ้ยนี่เยอะนะเนี่ย หลายองค์เลยอันนี้สร้างเยอะสุด นะครับ อ่ะ แหมขออีกองค์แล้วกันนะ ติดลมแล้วไอ้เรื่องจับเนี่ยผมชอบจริง อ่ะ ป๊าบ เดี๋ยวเก็บไว้มั่งนะเดี๋ยวหมด ปึ๊บ ออกวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับรุ่นนี้นะ เฮ้ยเป็นสีเขียวพระอุปคุตนะ เป็นสีเขียวพระอุปคุตนะครับ นี่ หมายเลข692ที่ระลึกกฐิน68พระอุปคุตนะครับนี่ นี่ สวยจัดเลยนะ อ่ะเดี๋ยวขออีกสักองค์นะอีกสักองค์อีกแล้วผมนี่ เดี๋ยวแกะจนหมดจนได้นะ อยากได้จินดามณีเนี่ย จินดามณีต้องมา อุ้ยปิดทองเป็นพระฉิมพีปิดทองนะองค์นี้ก็สวยนะรุ่นนี้ ฟาบหมายเลข230เป็นพระที่ระลึกกฐิน68พระฉิมพีนะครับแม่นี่ อ่ะ นะครับท่านใดสนใจก็ทักทายกันครับรายการราคารายการปกติเนี่ยก็องค์ละ500ถ้าเกินเป็นตะกรุดทองคำกับตะกรุดเงินก็อัพราคาขึ้นไปนะครับก็ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับถ้าเป็นราคารายการลุ้นแบบนี้ก็ลุ้นละ500พร้อมส่งนะครับ รับประกันพระแท้ทุกรายการนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวมาพบกับเต้ยชนินทร์ได้ใหม่ใน EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับผม